นายกแถลงมติครม.ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจด้านใดบ้างช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมติครม.จากท่านนายกรัฐมนตรีติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องของเอ่อชาวไร่อ้อยนะคะเกษตรกรนะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่มีการดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะฤดูการผลิตก็คือปี หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด นะคะ ผ่านมาตรการสร้างแรงจูงใจกรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธกสค่ะแล้วก็พิจารณาทางเลือกการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงบริการของภาครัฐค่ะ และที่สำคัญค่ะก็มีการมอบหมายให้ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ต้องจัดทำในเรื่องของแผนดำเนินงานสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวนะคะอ้อยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเผาอีกต่อไปค่ะ เพื่อจะได้เป็นการที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระต่องบประมาณของภาครัฐค่ะ เชิญคำถามสื่อมวลชนค่ะ
ท่านนายกคะหลายประเทศสั่งอพยพประชาชนออกจากกรุงเตหะรานแล้วในส่วนของไทยมีการเตรียมแผนอพยพหรือว่ามีคำสั่ง
ค่ะ ค่ะ ที่อิสราเอลนะคะ ก็จริงๆแล้วของทางทีมตอนนี้ทั้งกองทัพทั้งกระทรวงแรงงานทั้งต่างประเทศเนี่ยประสานพร้อมหมดแล้วนะคะ ที่จะ สามารถอพยพคนไทยออกมาได้นะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งด้วยก็คือมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน แล้วก็ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบรัฐอิสราเอลนะคะ เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางในการรับข้อมูลต่างๆ แต่ในเรื่องของกองทัพทุกอย่างที่คุยกันไว้เนี่ยพร้อมสำหรับการอพยพแล้วนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีแรงงานไทยอยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น คนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่พอให้ register เข้ามาเราถึงทราบตัวเลขว่ามีมีประมาณเกือบ สี่หมื่น เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ทุกทุกที่เนี่ยก็ประสานกันหมดแล้ว แล้วก็ ประสานหน่วยงานที่ที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กองทัพอากาศได้เตรียมความพร้อมของเครื่องบินในการอพยพคนไทยอิสราเอลแล้วนะคะ แล้วก็ ทุกมาตรการนะคะยืนยันว่ารัฐบาลเตรียมพร้อมรับมือในเรื่องนี้ครบถ้วนแล้วก็เต็มที่ค่ะ
สถานการณ์ถึงขั้นไหนถึงจะสามารถสั่งอพยพได้เลยคะเพราะตอนนี้เห็นหลายประเทศสั่งอพยพ
ค่ะก็มีอเมริกากับจีนที่สั่งอพยพแล้วเราเราเรากำลังดูนะคะว่าตรงคนไทยตรงนั้นเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนด้วย แต่ว่าเราเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมหมดแล้ว แล้วก็คงจะต้องประสานกับหน้างาน ก็ถ้าพร้อมก็เราก็สามารถอพยพได้เลย
แจ้งเตือนไปยังแรงงานที่อยู่ที่นู่นหมดแล้ว
ค่ะแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต้องประสานกับทาง สถานทูตของที่นู่นด้วยค่ะ
ท่านนายกครับกรณีคณะกรรมการปปชรับสอบเอที่เราทำงบปี หกแปด แล้วไปทำดิจิตอลวอลเล็ตแต่ว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงผิดมาตรา หนึ่งสี่สี่ อันเนี้ยท่านนายกได้มีการรับทราบหรือยังครับ
รับทราบแล้วค่ะ อันนั้นที่เป็นงบของอยู่ในหนึ่งห้าเจ็ดปีหกแปด
ใช่ใช่
ค่ะ
เราจะมีการทำคำชี้แจงหรือว่ายังไงหรือยังตอนนี้
ก็เดี๋ยว เอ้ยยังไม่มีหนังสือมาน่ะอันนี้คนละอันกันคนละอันกับเจ็ดพันคนละอันกับเจ็ดพันยังไม่ได้ยังไม่ได้รับค่ะโทษทีนึกว่าอีกอันนึง ค่ะ
การปรับคณะรัฐมนตรีกับคุณอนุทินหรือยัง
ยังไม่ได้คุยค่ะคุยแต่เรื่องเนื้องานค่ะ
เนื้องานคือยังไงครับท่านนายก
ก็เนื้องานนโยบายต่างๆที่ เรามีการจะขับเคลื่อนนะคะก็ยังมีการติดขัดบางบางจุดซึ่งก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าว่าตรงไหนอยากให้มีการขยับมากยิ่งขึ้น
การวางงานยาวนี้สะท้อนให้เห็นว่ามทหนึ่งนี่อยู่
ไม่ได้มา วางงานยาวยังไงนะอะไรนะคะ
การวางที่นายกวางงานที่มทคุณอนุทินทำงานยาวเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าจะอยู่มทหนึ่งยาวหรือเปล่าอันนี้อันนี้มัน
ก็แล้วแต่แล้วแต่จะมองนะคะในการพิจารณาเพราะว่าจริงๆแล้วทุกกระทรวงเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนใครก็ต้องต้องทำงานต่ออยู่ดีนะคะ
ท่านนายกครับ
มันมีเงื่อนไขจริงๆไหมคะท่านนายกเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีว่าจะต้องใครจะไม่อยู่ยาวในเก้าอี้เดิม
ท่านนายกครับจาก
อะไรนะโทษทีไม่ได้ยินคำถามมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไข ตอน คุยกันนะคะมันมีเงื่อนไขไหมคะว่าจะไม่อยู่ คนใดคนหนึ่งจะอยู่ยาวหรือไม่อยู่ยาว
เงื่อนไขตอนตอนร่วมรัฐบาลเหรอคะอ๋อไม่ไม่ได้มีนะคะไม่ได้มีเงื่อนไขก็ก็คุยกันเรื่องของกระทรวงเฉย
เอาตรงๆเลยตอนนี้มันมีข่าวมาออกมาว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพร้อมที่จะออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วถ้าเกิดมีการปรับครม.แล้วไม่ได้กระทรวงมหาดไทยตรงนี้ค่ะ
ทำไมทำไมพรรคเพื่อไทยถึงอยากได้
ค่ะ
ทางทางพรรคภูมิใจไทยมีการสื่อสารกับตัวท่านนายกไหมคะในเรื่องนี้
ไม่มีนะคะเมื่อวานก็ไม่เห็นพูดแบบนี้เลยไม่ได้ยินแบบนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ